มา สวัสดีครับ ดีทุกคนเป็นไงบ้าง พรุ่งนี้กดรองเท้าใช่ พรุ่งนี้ ต้นจะตื่นเช้าในรอบหลายๆวัน เพื่อที่จะมา <coughs> เพื่อที่จะมากดแพนด้านะครับน้องแพนด้าตัวน้อย จะกดทันไหมไม่รู้ครับต้องรอดูว่าผมจะกดทันหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงต้นกดรองเท้ามาตั้งแต่แบบต้นเริ่มกดมาประมาณ2 ปีที่แล้วอะต้นกดมา2 ปีแล้วไม่เคยได้เลย ไม่เคยได้ไม่เคยกดได้เลยครับ ไม่ใส่แล้วฟิลเตอร์ <laughs> ต้นกดมาตั้งแต่ Jordan 1 Off White UNC นะครับJordan 1 สีฟ้าๆ นั่นแหละต้นกดมาตั้งแต่ตอนนั้นต้นกดไม่ทัน แล้ววันนั้นคือ มันกดกี่โมงอะ 8-9 โมงมั้งปกติมันกด 9 โมงแล้วต้นเข้าเรียน 8 โมง ต้นเลยบอกให้ม้าแบบว่าจอดรถข้างถนนก่อนไม่ต้องเข้าไปในโรงเรียนต้นยังไม่ขึ้นไปเรียนเพื่อกดรองเท้า แล้วต้นก็เคยลองกดอีกครั้งหนึ่งคือวันนั้นต้นมีสอบตอนเช้า แล้วมันสอบตอนเช้าเลย 8 โมงถึง 9 โมงครึ่ง แล้วมัน พวกนี้เวลามัน drop มันจะให้กดตอน 9 โมงต้นก็เลยรีบทำข้อสอบให้เสร็จภายใน1 ชั่วโมงแล้วต้นก็ออกมารีบกดรองเท้าแล้วก็กดไม่ได้ก็คือตอนนั้นต้องมีคอม2 เครื่องนะยืมเพื่อนมาแล้วก็มีโทรศัพท์3 เครื่องยืมของเพื่อนมาอีกทั้งหมดประมาณ 4-5 เครื่องอ่ะ แล้วก็กดไม่ได้สักที นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ผมต้องกดให้ได้ ต้องทันแพนด้าครับผมน้องแพนด้า ต้องมาเป็นของพี่ตั้งต้นนะครับ ไม่เข้าเรียนเพื่อกดรองเท้า ทุกคนต้องเข้าใจว่าเราสามารถเรียนใหม่ได้เราสามารถกลับไปทบทวนได้แต่ว่ารองเท้าอ่ะมัน drop แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็เราไม่รู้มันจะ drop อีกทีเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น ผมต้องเลือกรองเท้านะครับแล้วต้นก็ค่อยกลับไปทบทวน <coughs> สวัสดีครับทุกคน จุฬาหรือมท เป็นคำถามที่ดี ต้นใส่ไซส์ ต้นใส่ 8.5 กับ 9 ได้ครับ ใช่ กดใครจะกดเผื่อก็เนาะ 8.5 หรือไม่ก็ 9 นะครับ <laughs> ไซส์เดียวกับคุณป๋อกับคุณอูนะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วพี่แม่เอกก็จะกด พี่เจลก็จะกด น้องเอ้ยไซส์เดียวกับน้องพลูอีก น้องพลูก็จะกด จะกดกันหลายคนมากเลย แล้วก็แย่งไซส์กันอีก อ๋อ คณะต้นเข้าคณะเศรษฐศาสตร์ครับ EBA เศรษฐศาสตร์ภาคเป็นภาคอินเตอร์ครับ แต่ว่า จุฬากับมท ก็ต้องรอดูนะฮะ พรุ่งนี้เปิดศึกเฟิร์สก็จะกดเหรอ น้องภูใส่9ใช่ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นบน story แล้วผมก็ DM ไปว่าใส่ไซส์เดียวกัน งอน ต้องทันครับผม พรุ่งนี้ต้องกดให้ทัน <laughs> รับติวมหาลัยไหม อยากให้ต้นติวอะไรอ่ะ อยากให้ต้นติวอะไรคน อ๋อใช่ พี่แต้มก็จะกด เฟิร์สใช่ต้นกับเฟิร์สใส่ไซส์เดียวกันครับ พอเฟิร์สตอนนั้นไปซื้อรองเท้ากับเฟิร์ส Revenge X Storm สรุปเว็บล่ม เอาจริงเว็บล่มบ่อยมากนะทุกคน ตั้งแต่ที่ต้นกดมาตั้ง แบบปีกว่าๆเว็บล่มตลอด ยิ่งแบบเป็นรองเท้าที่แบบคนต้องการมากอะ เว็บล่ม สอบ SAT กี่รอบบอกเขาไปเฮ้ย แหมทุกคน ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกสอบ SAT กี่รอบ เอาเป็นว่าสอบ ก็สอบหลายรอบอยู่นะ <laughs> สอบกี่รอบแล้ว สอบเยอะเกินผมจำไม่ได้ละ SAT ผมสอบไป สองมั้งสองรอบ น่าจะสอบไป2รอบครับ แล้วก็ รอบที่2ผมหลับ <laughs> ไปหลับในห้องสอบ แต่ว่าก็ โอเค ผมติวไม่ได้ทุกคน ผมติวให้ใครไม่ได้ ขนาดผมไปสอบผมยังแบบ ผมนั่งอ่านอยู่แบบ เออ <laughs> เพราะว่าวันก่อนหน้านั้นบอกว่างานดึกไง ก็เลย <laughs> ไปหลับ แล้วแซดชอบสอบตอนเช้า <coughs> แต่ว่า IELTS ผมสอบรอบเดียว IELTS ต้นสอบรอบเดียว 2 หรือ 3 รอบแล้ว SAT ไม่แน่ใจ เออ IELTS จริงๆก็ยากอยู่นะครับ เวลาเตรียมตัวน้อยด้วย <coughs> พี่ตั้งต้นเลือกที่ไหน ทุกคนลองทายสิว่าต้นอยากเข้าที่ไหน IELTS อุ๊ย อยากอวดจังเลยอะ <laughs> IELTS ต้นได้เยอะเฉยเลยทุกคน ต้นได้ IELTS ต้นได้8ครับ ใช่ IELTS ต้นได้8เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะทำไมมีคนรู้ มีคนรู้เฉยว่าผมได้เท่าไหร่ จุฬา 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 ก็ไม่แน่นะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าแบบชัวร์ confirm แล้วผมก็ ไว้ทุกคนรอดูแล้วกันนะ ใช่อวดครับ <laughs> จุฬา อ๋อ จุฬาต้องอยู่แถวนั้นแหละครับ ต้นชอบอยู่แถวนั้น จุฬาสยาม <coughs> ตอนนี้มี plan กลับภูเก็ตไหมครับ ก็ตอนนี้เหรอครับ กลับภูเก็ตไม่รู้เหมือนกันครับ ผมแค่แบบแพ็คของไป อุ๊ยรกจัง อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยรก <laughs> โอ้ no อันตราย แพ็คของอยู่ แพ็คเพิ่งเสร็จ หน้าแดงเลยอะ ห้องรก คนผมเก็บของเฉยๆนะ เก็บของเฉยๆนะ <laughs> มันกดผิดอะ ผมจะเดินไปโชว์แบบอันนี้แต่ว่าผมกดผิด อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนไม่เห็นนะ ทุกคนอย่าแคปนะ ห้ามแคปนะเมื่อกี้ ห้ามแคปนะ ใช่ ผมจะเป็นรุ่นน้องพี่ปิ่นนะครับ พี่ปิ่นสุภรัตน์นะฮะ <coughs> ต้องต้นนอนตอนไหน ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าผมจะนอนเร็วๆแบบนอนเลย แล้วผมต้องตื่นเช้า หรือผมจะไม่นอนเลยแล้วรอกด แล้วค่อยนอนบนเครื่อง แต่ผมว่าผมนอนดีกว่า ผมต้องนอน จะได้มีพลังกดนะครับ มันต้องใช้พลังกด รู้จัก NCT ไหม รู้จักครับ คุณอูอูเขาชอบ NCT ครับ ก็บางทีเขาก็เปิดแล้วผมก็ ฟัง NCT ของคุณอูอูนะครับ ต้องนอนครับ เดี๋ยวช่วยกด อุ๊ย ขอบคุณครับ <coughs> 8.5 9 <coughs> ได้หมด ขอบคุณนะครับผม นอนเถอะ ใช่ครับ นอนครับ มาไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปนอนละ คิดถึง รู้จัก BTS ไหม รู้จักครับ แต่ว่าไม่ค่อยขึ้น ต้นขึ้น MRT ซะมากกว่า ใช้ MRT ซะมากกว่า ใช่ แน่จริงเธอก็กลับมาเต้น Polaroid Love ดีๆ <laughs> เอาละอันที่ต้นทำไปอ่ะ เอาถ้าทุกคนอยากเห็นก็ไม่รู้นะ รอไปตามต้นใน TikTok นะครับ ชื่อเดียวกับ IG เลยครับ ตั้งต้นจินภพ เผื่อว่าต้นจะลง Polaroid Love แบบว่า It's like a Polaroid Love เวอร์ชันแบบจริงจังนะ ถ้ากดไม่ทันจะซื้อ resale ไหม ไม่ไหว ไม่ไหว resale ไม่ไหว resale ต้นซื้อไม่ไหวอะ อะไรอะทุกคน อ๋อเมื่อกี้ต้นเล่นมุก ต้นเล่นมุก มันเป็นแค่มุก บิดรู้จักครับ BTS ครับ ปังทันครับ รู้จัก Smooth like butter เอ้ผมรู้จัก วิ มีแก้บน Polaroid Love ไปด้วยเหรอ <laughs> บนว่าอะไรอ่ะ มุก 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 ผมเล่นมุก ใจเย็น ใจเย็น <laughs> เล่นมุก เล่นมุกเหมือน ลองเท่าเตะแล้วครับ <coughs> resale ประมาณเท่าไหร่ เอาจริง resale มันราคาไม่แน่ใจนะ ยิ่งมัน drop มาอีก มันอาจจะลงไปก็ได้นะ แต่ที่ดูล่าสุดมันก็หลักแบบ น่าจะหมื่นต้นๆมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ 8.9 ละ เฮ้ย 8.5 It's like a Polaroid left 12K นะ ประมาณนั้นครับ ใช่ <coughs> หมื่นต้นๆ ใช่ แรงครับ แรงครับ ไม่ได้ <laughs> เราจะซื้อ ณ ตอนนี้เรายังไม่สามารถซื้อรองเท้าหลักหมื่นได้ <laughs> เพราะว่า ไม่เรียวมาแน่ <laughs> เพราะถ้าซื้อไปก็ต้องบอกว่าแบบ 2-3 พัน แต่ยังซื้อไม่ได้ทุกคน เพราะว่า เราต้องเก็บตังค์ซื้อคอมนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อรองเท้า เอาคอมก่อน ต้องเอาไปเรียนนะทุกคน เอาไปเรียนนะครับ ไม่ได้เล่นเกมเลยนะ เอามาเรียนอย่างเดียว <coughs> เคยจะซื้อบอทกดนะทุกคน ตอนนั้นที่แบบ ตอนที่กดแล้วแบบกดไม่ได้สักทีแล้วมันหัวร้อนน่ะ นั่นแหละ เคยคิดจะซื้อบอทแต่บอทก็แพงจัด ไม่คุ้ม ก็เลยไม่ได้ซื้อครับ <coughs> อุ้ยพี่ฟงสวัสดีครับ คุณบวรทอล์ก อ้าว อุ้ยอุ้ย ขึ้นว่าหมามาจอยเลย <laughs> โอ้โห อ่ะ กดเวฟสักหน่อย บอทกด ใช่ บอทกดเยอะมาก ไม่ไหว แพ้บอทตลอดเลย It's like a โอลา <coughs> นี่คนบอกมาม่ารองเท้าแค่1,200ค่ะ 8.9อยากให้ตั้งต้นทำเพลง ต้นก็อยากทำแต่ว่าต้นรอแป๊บนึงดิต้นขอเก็บตังค์ก่อน มันต้องใช้อุปกรณ์ หนูจะมานอนกี่โมง เดี๋ยวสัก เดี๋ยวผมว่า ห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งแล้วกันครับ เอ๊ะ ใช่ ห้าทุ่มครึ่ง เดี๋ยวต้นไปห้าทุ่มครึ่ง <coughs> <laughs> ตั้งต้นเริ่มไลฟ์ตั้งต้นร้อง Polaroid Love ไปกี่ครั้งนะมันติดหูนะทุกคนเอาจริง It's like a Polaroid love เราต้นไปอ่านแปลความหมายมา ว่ามันแบบความหมายมันดีเนาะ ใช่ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ ติดหูจริงแล้วก็ติดเทรนด์ด้วยนะครับ ตั้งต้นเข้า Chester Entertainment ยังครับผมออดิชั่นไม่ติด CEO เขาค่อนข้างแบบว่าเข้มนะครับทุกคน ออดิชั่นไปต้อง2รอบแหละ แถมผมอุตส่าห์ cover เพลงของเขานะครับ Fly Fly นะครับ ยอดวิวใน TikTok เท่าไหร่อ่ะ 20,000 นะทุกคน คือแบบโอ้โห เขายังไม่รับผมเลยนะ ผม cover เพลง Fly Fly เขานี่ 20,000 แล้วเขาไม่รับผมเลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม Chester Entertainment ไม่รับผม แค่ออกมาร้านอาหารจะสวยอะไรขนาดนี้ อยากเห็นตั้งต้นเล่นเกมกับม่อนก็อยากเล่นแต่ต้นบอกแล้วว่าคอมต้นมันแรงไม่พอเพราะว่าตอนนั้นที่ว่า Twitch ไปก็คือล่ม <laughs> รอแป๊บทุกคน หน้าสดที่ต้นก็หน้าสดเพราะว่าต้นเพิ่งโกนหนวดมานู่นทุกคน เพิ่งโกนหนวดมา ก็เลยสดได้ แต่ถ้าต้นไม่โกนหนวดนี่คือ สามารถเอาไปเล่น 4 King ได้เลยนะทุกคนถ้าต้นไม่โกนหนวดนะครับ ก็ถ้าไม่เดี๋ยววันไหนจะแบบว่าไว้หนวดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปออดิชั่น 4 King 2 นะ <laughs> จะติดวะเนี่ย จะไปอรอบ3ไหม เอาจริงนะทุกคนมันมีคำพูดแบบว่า เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสุภาษิตแบบว่า third time's a charm ก็คือแบบว่าครั้งที่3เป็นครั้งที่แบบโชคดีที่สุดเนาะ ก็ไม่แน่นะ Chester Entertainment รอบที่3 18 เดือนอะไรผม18 ขวบแล้วครับ I love you 3000 baby take a chance I want you to be my making on a Hollywood movie แต่ว่า จริงๆมันก็ยากนะครับ Chester Entertainment เพราะว่า เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ที่เขาเขียนมา requirement มันก็เยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะยาก จริงๆต้องกลับไปฝึกครับต้องกลับไปพัฒนาตัวเองอีกเยอะ <coughs> ฟังบานปลายพี่แตมยังฟังแล้วฟังแล้วทุกคนฟังยังฮะ ถือว่าเป็นแบบว่า new look ของพี่แตมเนาะเพราะว่าปกติพี่แตมแบบว่าจะไม่ได้ร้องเพลงจ๋าขนาดนั้น แต่เปิดมานี่คือร้องเพลงแบบโว้ รีวิว CEO Chester Entertainment ก็เป็นเอาจริงเป็น CEO ที่ดีนะครับเป็น CEO ที่ tough แต่ว่าก็ นั่นแหละ ก็คือ เขาก็ให้คำแนะนำครับเราก็ต้องไปปรับปรุง รอ Cheetah Entertainment ไม่ไหวครับทุกคน Cheetah Entertainment ตอนนี้ CEO เขาไปเป็นชีต้าพาร์เกอร์นะ <laughs> ผมดู story ผมไม่ไหว <laughs> I'm Spider-Man <laughs> พี่ตั้งต้น ข้าว เข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่ เข้าวงการนะครับ ปีที่แล้วครับ <laughs> เรียกได้แบบว่าเข้าวงการต้นมารายการอีกรายการหนึ่งรายการ The Star ปีที่แล้วใช่ ตั้งต้นพาร์เกอร์ หุงข้าวแบบไม่ใส่น้ำ <laughs> ไม่ได้ครับผม มาม่าสอนว่าต้องใส่น้ำตลอดนะครับ ปั๊บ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  รีวิวตอนไป The Star หน่อย เอ้าก็ได้ จริงๆตอนนั้นนะครับ ผมก็เจอตอนนั้นผมเจอ พี่ตาตามผมเจอหมีภูแล้วผมก็เจอไดมอนด์ ใช่ปะใช่ใช่ผมเจอนะตอนนั้นผมยังไม่เจออูอูนะแต่ผมเจอแค่3คนเพราะว่าผม train เต้นกับหมีภู แล้วก็ผมเจอพี่ตาตั้มวันออดิชั่นแล้วก็เจมอนที่ตึก แล้วก็นั่นแหละครับจริงๆมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ ก็เพราะเดอะสตาร์ส่วนมากคือเราซ้อมกับตัวเราเองซะมากกว่า ใช่แล้วก็ส่วนมากก็คือ ก็เราไม่ได้มี moment ที่แบบซ้อมรวมกันเยอะขนาดนั้น ส่วนมากก็คือซ้อมเองครับใช่ ก็แต่อันนี้ก็คือแบบอบอุ่นกันแบบอีกแบบหนึ่งแบบใช่อีกแบบ ตอนนั้นเชียร์อยู่นะขอบคุณมากนะครับ <coughs> อย่าเอาทาโร่ไปทอด ไม่รู้นะผมชอบเอาทาโร่ไปเข้าไมโครเวฟมันอร่อย เออ รู้จักกับบูมใช่ใช่ตอนนั้นเอาจริงทุกคน บูม The Star นะครับผมเจอบูมครั้งแรกที่ตึกตอนนั้นเราแบบว่าเรารอทำอะไรสักอย่างนี้แหละ แล้วก็คือเรารอถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะแล้วผมก็อยู่กับบูมแล้วคือแล้วก็กับพี่อากันด้วยแล้วก็มีพี่คนอื่นอีก เราก็นั่งกีตาร์ร้องเพลงแล้วผมแบบผมนึกในใจว่าแบบไอ้บูมแชมป์ว่ะ แบบเนี้ยแล้วทุกคนดู ผมเป็นหมอดูนะ บูมก็แชมป์จริงๆครับ เพราะว่าผมโหวตให้บูมด้วย <laughs> ผมโหวตให้บูม เมนบูมเดอะสตาร์ แม่นมากจริง ยังตำแหน่งผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เตอร์หมอดู <laughs> เอ้าแนะนำอาจารย์หนู สักยันต์ที่เหนือน้องโหนกฮะโหนกกะลาหน้ากะโหลกอ๋องั้นผมแนะนำอาจารย์หนู เฮ้ย ดีอะไรตอนนี้เนี่ย ทุกคนครับ ผมต้องขอตัวไปนอนนะครับเพราะว่าไม่รู้จะนอนหรือเปล่าแต่ว่าลงไลฟ์ไปพยายามนอนนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้เรามีภารกิจที่สำคัญยิ่งนัก มันก็คือการกดเจ้าแพนด้าน้อยนะ ใครกดได้ก็มาอวดกันหน่อยนะทุกคน แบบว่าผมอยากเห็น <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นะแล้วก็พรุ่งนี้ไว้เรามาเอ้ยพรุ่งนี้อะไรเนี่ย ไว้เรามา พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะแล้วก็ขอกำลังใจกดพรุ่งนี้ด้วยนะทุกคนเราต้องกดให้ได้นะผมต้องกดให้ได้นะทุกคน ผมอุตส่าห์ขายหุ้นมาเพื่อที่จะเอาตังค์มาซื้อนะครับเจ้าแพนด้าน้อยนะ ก็ นั่นแหละ ขอให้ได้นะครับผมโอเค ฝันดีครับฝันดีนะทุกคนบ๊ายบายฝันดีครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน